สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันวิสาขบูชา พากันไปทำบุญทางใดกันมาแน่เนาะ อันนี้ไปทำมาแล้วก็สิมาเฮ็ดข้าวกินแลง มาครับ คั่วไก่ แกงไก่ครับ อันนี้ก็คือพริกแห้งเด้อ
อ่อมไก่
อ๋อ อ่อมไก่ ครับ ม่วนๆ เฮ็ดกับข้าวไปนำกันยามแลง ได้พริกแห้งมาครับ ตำใส่กับเครื่องเทศ นี่ยังบ่ชัด รากผักชี เพื่อความหอม ตะไคร้ครับผม ครับ เครื่องเทศบ้านเฮานี่ล่ะ ใส่หอมนำครับผม หอมจั๊วะ นี่ ไข่ใส่ลงไปครับ ให้มันนัวๆ เทิงข่า ตำใส่กันครับพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็สิแซ่บๆ หอมๆ คือเก่าล่ะครับพี่น้อง เบิ่งแต่เครื่องเทศของเฮาเนาะ ตำให้เข้ากันครับผม บ่แม่นปิดไว้นี่ บ่แม่นบ่อยากให้เบิ่งเด้ครับ เดี๋ยวมันสิกระเด็น เบิ่งเสียง ตำที่แหลกๆ จักหน่อยให้เข้ากันครับ หอมพริกแห้ง กระเทียม ไข่ โอ้ ครับ นี่ไก่เฮาก็รวนไว้แล้วครับพี่น้อง รวนไว้แล้ว สุกแล้วเด้นี่ครับ ต้มไว้จนเปื่อยเลย ควันหุยหุย ใส่ลงไปครับ เครื่องเทศ ให้มันหอม ให้มันแซ่บ ให้มันนัว
ดับกลิ่น
อันนี้ดับกลิ่นคาวด้วย นี่เฮาตำเมื่อกี้ครับ โอ้ มา เสียงขวดครับ มันต้องขวด มันต้องแซ่บพี่น้อง ไฟอ่อนๆ สักหน่อย ไก่นี่เฮาก็คั่วไว้แล้วครับ ไก่บ้าน มาคั่วใส่กัน รวนไว้ให้เปื่อยๆ ครับ จั่งแซ่บ ได้กลิ่นหอมบ่ครับพี่น้อง เติมน้ำจักหน่อย โอ้โห ผักสดครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักครับ มา เติมไฟลงจักหน่อย เดี๋ยวหาน้ำเดือดสักครู่ครับ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ท่าให้ไฟ โอ้ย น้ำฟดบุ้งๆ เร่งไฟขึ้น เพิ่มความร้อน แล้วปรุงรสให้นัวครับ เพิ่มความหวาน เติมน้ำตาลจักหน่อย ปรุงรสนะครับ เนี่ย เกลือครับ เทลงไป เพื่อดับกลิ่นคาวไก่และให้ความเค็ม ให้ความนัวนั่นแหละครับ สักนิดนึงครับ ประกอบกัน แนวแซ่บเฮามาแล้วเหมือนเดิมครับผม น้ำนัวของเฮาเองนะครับ น้ำนัว โอ้ย เป็นกลิ่นหอมบ่ครับพี่น้อง แล้วเนี่ยขั้นสุดท้ายนะครับ เฮาปรุงเสร็จแล้ว เฮาก็สิมาใส่ผักสดของเฮา ประกอบไปด้วยลูกโดดครับ จวดลงไปครับ ลูกโดด พริกหน่วยนั่นเอง ผักหลายครับมื้อนี้ มาทั้งหนามเลย ถ้าอยากได้ความหอมก็ต้องนี่แหละครับ ต้นหอม คนจักหน่อยให้เข้ากัน ตามด้วยเพิ่มความหอมอีกให้มากขึ้นครับ นี่หอม มีทั้งหอมต้นหอมเปรย์